This is a book นี่คือหนังสือ This is a pencil นี่คือดินสอ
This is my heart นี่คือยอดดวงใจ
This is a กับแก้
แปลว่าอะไรวะ
กับแก้ก็แปลว่าตุ๊กแกไง
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอีสานบ้านกูนี่ละ ไปเลยไปเลย get out get out
แปลว่าอะไรวะ
ยับไปยับไปพุ่น แหมมือเหนียวตีนเหนียวเกาะแขนน้องบรรเย็นตลอดไปน้องบรรเย็นอย่าไปหัวซามัน นี่ น้องบรรเย็นจ๋าพอดีปลาทูในครัวมันเหลือน่ะพี่ก็เลยทำข้าวผัดปลาทูมาให้ รับไว้สิจ้า
ไอ้บ้า
ครับพี่หมอง
งานนี้หนูตายยกครัว
ทำไมอ่ะพี่
ก็ฉันเอายาเบื่อยัดใส่ในปลาทูดูสิมันกินเกลี้ยงจานเลย
ดี มันจะได้ตายทั้งตระกูล โอ้โหงั้นปลาทูเนี่ยพี่ขอก่อนนะเดี๋ยวกินเข้าไปมันจะเบื่อกันเปล่าๆ
โอ้เจเจ เจเจ วันๆแกเช็ดแต่จักรยานเช็ดแต่จักรยานฉันอยากจะรู้ว่ามันหาข้าวหาปลาแกกินบ้างไหมฮะ ทำไมแกไม่เช็ดอะไรที่มันเป็นประโยชน์หน่อยฮะเจเจ
เพราะถ้าเจเจเช็ดอะไรที่มันหาข้าวหาปลาให้เจเจกินได้ใช่ไหมครับ งั้นเจเจเนี่ยขอเช็ดพ่อแล้วกันนะ
เช็ดพ่อแรงว่ะ
แต่พี่หมองจะเครียดทำไมอ่ะเด็กมันพูดถูกแล้วครับ
มึง
เราเล่นนี่เจเจเราเป็นเด็กเป็นเล็กเลยนะพูดอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องรู้ไหมมันก็เป็นการก้าวร้าวไปเลยเข้าไปในครัว ไปหาเช็ดครก
นี่สอนเด็กแต่ละอย่างดีๆทั้งนั้นไอ้เล่า
ไอ้เบิ้มครับ
วันนี้รีบปิดร้านเร็วๆนะฉันบอกให้นะวันนี้ลูกสาวฉันจะกลับมา
คุณจ้าจ๋าเรียนจบแล้วเหรอคะคุณหมง
จบตั้งนานแล้วมัวแต่เที่ยวก็เลยเรียกตัวกลับมาเนี่ย
โอ้ อย่างนี้นะคุณปันกับคุณธันวาต้องดีใจแน่เลยอ่ะเพราะตอนที่คุณจ้าจ๋านะไปอยู่ที่เมืองนอกอะนะทั้งคู่นะซึมเป็นซวบเลยอ่ะ ว่าแต่คุณหมงครับคุณหมงเลือกใครหรือยังครับที่จะมาเป็นผัวลูกสาว
โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลย ไอ้ปากเสีย กูไม่หลวงโคยโบนั่นแหละกูไม่เอาไอ้โบเจ้าโจ
พี่หมงครับผม เมื่อสักครู่นี่เจ้าว่าอีหยัง
บอกว่าไม่เลือกทั้งคู่เลยเพราะมันเป็นพวกเจ้าโจ
สันติ
สั้นจั่ว
ว้าว คอย
นี่รีบเก็บร้านเลยนะเดี๋ยวจะรีบไปรับจ้าจ๋าไม่รู้ป่านนี้เครื่องบินลงหรือยัง
ลงนานแล้วค่ะพ่อ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยจ้าจ๋า คิดถึงโลกอีโยแหละไหนบอกว่าโลกโลกโมงเย็นน่ะคือไม่หมายถึงพ่อคิดถึงลูกจะตายอยู่แล้วเฮ้ยไหนบอกว่าเครื่องโลก6 โมงเย็นน่ะลูก
พอดีกัปตันเขารู้ทางลัดนะพ่อ ก็เลยพาเข้าซอยมาค่ะ
ประหยัดเวลามากเลยพี่จ้าจ๋า เครื่องบินนะพี่จ้าจ๋าไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์ เข้าซอย
เจเจล้อเล่นนิดเดียวเอง ก็จะจ๋าอยากเซอร์ไพรส์พ่อไงคะ ก็เลยโกหกเรื่องเวลาเครื่องลง เซอร์ไพรส์ไหมล่ะคะพ่อ
โอ้ยแกนี่ก็เซอร์ไพรส์โผล่อีตายอยู่แล้วบอกคิดถึงโลกอีตายอยู่แล้วโลกไหม
เขาว่าไงวะ จะเป็นอยากหูเขาบอกว่าคิดฮอดลูกหลายอีหลาคำแพง
โลกเอ้ยโลกโยนนู้โลกเย็นไหมอะหนุ่ย
เขาบอกว่ายุพุ่นน่ะเปิดพัดลมน่ะมันเย็นบ่
แล้วนี่หนุ่ยเหนื่อยไหมอะลูก
เขาบอกว่ายางลุยน้ำมาได้เป็นยังไงเมื่อยบ่
ลูกเอ้ยเดี๋ยวพอจะทีบไอ้นั่นที่นะลูกนะ
เขาบอกว่าถ่าอยู่นี่เด้อเดี๋ยวสิถีบมึงนั่นล่ะ ไปกันเด้อ
เขาไม่เกี่ยวครับ ไอ้รอด้วย
โลกจริงๆนะลูก
กอดกอดสรังเฮรักรักมาบอกฉันนะสรังแฮและจะยอมให้รักกันนะนะ
พี่จ๋าจ๋า
โอ้
คิดถึงจังเลย ขอบีบแตรหน่อย
ทะเลนเหมือนเดิมเลยนะเรา คิดถึง
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ไม่ได้เจอกันตั้ง5 ปี โตเป็นสาวแล้วนะเนี่ย
สวยขึ้นด้วย
สวยอยู่แล้ว
พี่จ๋าจ๋าก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะพี่จ๋าจ๋านั่งก่อนสิคะ
นี่พี่ซื้อของมาฝากด้วยละจ้ะ
ขอบคุณนะคะจ้าจะว่าไปอังกฤษเป็นไงบ้างคะ เห็นเขาบอกว่าหน้าหนาวของอังกฤษนี่หิมะตกขาวโพลนไปหมดเหมือนในซีรีส์เกาหลีเลย ออมอยากรู้จังเลยว่าหิมะจริงๆมันเป็นยังไงคะ
พี่เคยจับไปแล้ว ไม่น่าเชื่อ หิมะที่อังกฤษเย็นทุกก้อน
จริงเหรอคะ เฮ้ยหิมะมันก็ต้องเย็นทุกก้อนอยู่แล้วสิคะพี่จ๋าจ๋า จะว่าไปถ้าพี่ปันกับพี่ธันวารู้ว่าพี่จ๋าจ๋ากลับมาแล้วต้องดีใจมากแน่เลยค่ะ
ดีใจบ้าอะไรล่ะไอ้ปัน แกเปลี่ยนที่ฉีดก้นใหม่เคยคิดจะบอกกันบ้างไหมว่ามันแรง นี่ซื้อมาทำความสะอาดหรือว่าซื้อมาทำหมัน
ก็ฉันอยากเซอร์ไพรส์
แกมองเลยว่าไอ้กายคาบถ่าน
จ้าจ๋า
ว่าไงจ๊ะหนุ่มๆ
เพราะว่าเธอและเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟืน โอ้ ก็ออมเห็นพี่ๆเงียบกัน เขาก็เลยร้องเพลงฆ่าเวลา
พี่ว่าไม่ได้ฆ่าเวลาแล้วแหละ ฆ่าพวกพี่มากกว่า
โทรศัพท์ช่วยชีวิต
จ้าจ๋า ตั้งแต่ไปเรียนต่อต่างประเทศเราก็ไม่ได้เจอกันเลย เปลี่ยนอีเมลเหรอ เข้าไปเช็คใน Facebook ก็ไม่เห็นมี แล้วกลับมาทำไมไม่ยอมบอกเราเราจะได้ไปรับ
จ้าจ๋าน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
น่ารักเหมือนเดิมได้ยังไงน่ารักมากกว่าเดิมต่างหาก
ทั้งสองคนก็เกินไปเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
จ้าจ๋า เหมือนเดิมทุกเรื่องเลยหรือเปล่า
พี่จ๊ะจ๋าคะจ๋าพอดีออมโทรไปเล่นเกมชิงบัตรคอนเสิร์ตแล้วเขาโทรกลับมาบอกออมว่าออมเป็นผู้โชคดีได้รับบัตรคอนเสิร์ตมันใหญ่โคตร2 ใบสุดท้ายพอดีเลยค่ะพี่จ๊ะจ๋าไปดูด้วยกันไหมคะ
ไปสิจ๊ะพี่เนี่ยอยากไปอยู่แล้วออมเดี๋ยวพี่ต้องกลับก่อนนะพอดีพี่บอกพ่อว่าพี่จะมาหาออมแป๊บเดียวเอง
โอเคค่ะ
ไปก่อนนะคะปันธันวา
จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมีของมาฝากด้วย
ขอบใจมาก
บ๊ายบาย
แย่แล้ว ออมลืมไปว่าวันคอนเสิร์ตออมนัดกับเพื่อนว่าจะไปรับ CNBLUE ที่สนามบินแล้วพี่จะจัดจะไปดูคอนเสิร์ตกับใครอ่ะ
โอ้ พอดีวันศุกร์เนี่ยพี่ว่างพอดีเลยไม่มีบิน ถ้าเกิดว่าพี่ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตที่มันคลายเครียดเนี่ยมันคงจะดีกับตัวพี่นะ
คอนเสิร์ตมันใหญ่โคตรนี่จัดเป็นครั้งที่4แล้วใช่ไหม พี่เคยอ่านจากคอลัมน์วิจารณ์เขานะเขาบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยสนุกมากๆเลยนะ แต่โบราณเขาบอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ
10 กระหังไม่เท่าแกทุย ตัวหนังสือคงไร้ค่านะถ้าเกิดว่ามันเห็นบรรยากาศจริงๆของเขาสักครั้งหนึ่ง
แสดงว่าพี่สองคนอยากไปดูคอนเสิร์ตมันใหญ่โคตรจริงๆเหรอคะ
สุด
ทำไงล่ะคะบัตรคอนเสิร์ตมีแค่ใบเดียว
ยังไงซะฉันก็เป็นพี่
แค่9 เดือนเอง สมัยเรียนมีเพื่อนแก่กว่า3 ปี ยังต่อยหัวทิ่มมาแล้ว
เอางี้แล้วกัน ออมคิดว่า ออมเป็นน้องใคร ออมว่าให้บัตรกับคนนั้นแหละออมน้องรัก
คิดดูดีนะออม แต่พี่ว่าออมน่าจะรู้นะว่าใครที่รักน้อง
พี่รักน้องมากนะออม
พี่รักออมมากที่สุดในโลกเลย
พี่รักออมมากที่สุดในจักรวาลไง
ในไตรภูมิ
ในสามโลกนี้พี่รัก
ออมก็รู้ค่ะว่าพี่สองคนรักน้องแต่ว่า ให้พี่สองคนตกลงกันเองแล้วกันว่าใครจะไปดูออมก็ให้บัตรคนนั้นแหละออมไปละ อุ้ย อันเนี้ย ออมขอนะ
เอา เขาซื้อมาให้พวกพี่
นี่เองเงาทาน
ว่าไงไอ้กระหัง
ตั้งแต่เรื่องที่ BTS จนมาเรื่องครบรอบงานแต่งงานคุณอา ลามมาถึงเรื่องคอนเสิร์ตนี่ จะขัดกันไปถึงไหนวะ
งั้นเอางี้ก็ได้ ฉันยอมแกเรื่องหนึ่ง ฉันยอมให้แกพาคุณลุงคุณป้าไปฉลองงานครบรอบแต่งงานข้างนอกบ้าน ส่วนฉันก็จะพาจ้าจ๋าไปดูคอนเสิร์ต win-win ทั้งคู่ ดังสุภาษิตที่ว่า น้ำพึ่งเรือ
เสือโคร่ง แกคิดว่าฉันโง่เหรอวะ เอางี้ ใครสามารถโน้มน้าวจิตใจคุณอาให้ไปฉลองครบรอบงานแต่งงานตามที่ตัวเองต้องการได้ คนนั้นได้ไปดูคอนเสิร์ตกับจ๊ะจ๋า
ดังสุภาษิตที่ว่า
ยิงปืนนัดเดียว
ไม่โดน
ไม่มีลูกเหรอวะ
มุกแกไม่โดน